กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนื่องจาก ขายดีทุกคืนนะครับผม <laughs> ขายดีทุกคืนนะ ไอ้ขายดี ทุกวันเนี้ยก็ไม่ได้เทียบเหมือนกับแต่ก่อนหรอกนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ก่อนถ้าบอกว่าขายดีเนี่ยคือคือหมดนะฮะแต่ช่วงหลังเนี่ยคำว่าขายดีเนี่ยอาจจะมีหมดมั่งนะครับบางวัน เอ่อบางวันก็ขายได้ไปสักครึ่งหนึ่งอะไรนี้ก็ถือว่าขายดีแล้วนะครับสำหรับผมนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ผมก็เอามาโปรโมชั่นเกือบทุกวันนะครับเนื่องจากว่าพระที่ซื้อมา ติดมือนี่ก็เยอะนะครับซื้อมาแพงแล้วขายไม่ออกนี่ก็ก็เยอะนะครับ เอฟ ซี ยอมรับเลยนะครับยอมรับเลยนะครับผม เอ่อ เอฟ ซี บางคนตั้งแต่เอ๊ะทำไม ซื้อแพงอ่าบางทีเจอคนอื่นพระดูคล้ายๆกัน ไม่ ไม่ไม่ราคาไม่เหมือนผมอาจจะถูกกว่าผมหรือบางคนอาจจะแพงกว่าผมก็ได้นะฮะอาที่เขาถูกกว่าผมเขาอาจจะทุนเขา เอ่อถูกกว่านะฮะหรือบางคนที่เขาแพงกว่าก็อาจจะเขาซื้อมาแพงกว่านะครับแต่พระจะเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยต้องดูส่องกันที่รายละเอียดนะฮะพระเครื่องเนี่ยครับโดยเฉพาะพวกพระหล่อโบราณสมเด็จสมเด็จต่างๆนะหลวงพ่อเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมฮิตติดมือนะครับ เอฟ ซี นะฮะตอนแรกโอ้โหแย่ๆนะครับจริงๆวันนี้ผมต้องไป งานประกวดที่ลพบุรีนะครับแต่แย่ไปไม่ไหวนะครับยอมรับเลยตีเนื่องจากว่าผมตอนนี้ผมมา มามีธุระด่วนที่เลยที่ปทุมธานีนะครับธุระของเอ่อแฟนนะครับผมก็ให้เขาทำธุระจริงๆผมจะต้องขึ้นไปลพบุรีนะครับ เอฟ ซี แต่ว่า อืมนะไปไม่ไหวนะครับก็เลยไม่มีพระหน้าใหม่นะครับแต่ เอฟ ซี ก็ ยังทักกันมาเรื่อยๆนะครับว่าอยากจะให้แบบ ติดใจที่ว่ามีแถมตรงแถมเต่านี่นะฮะแถม <laughs> ก็ขายไปเรียกว่าแต่ยี่สิบตัวแล้วเนี่ยขายนอกกันนะ ขาย แบบ สามตัวหนึ่งพันเนี่ยสามองค์หนึ่งพันเนี่ยเรียกเป็นตัวหรือเป็นองค์ดีนะครับ <laughs> พญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับผมนี่ฮะ มีอุณาโลมด้วยนะดูให้ดีนะครับงดงามดั่งทองนะครับวันนี้เอาไงดีรวมฮิตติดมือนะครับ เอฟ ซี นะครับ รวมฮิตติดมือนะฮะมีใหม่มั่งเก่ามั่งผมก็จำไม่ได้หรอกนะครับอันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับ เบอร์เบอร์ไปแล้วนะฮะเอาเป็นว่ารวมฮิตติดมือทุกองค์เนี่ย องค์ละสองพัน สององค์สามพันโอเคไหม เอฟ ซี นะฮะ องค์ละสองพัน สององค์สามพันนะครับ สององค์สามพันแล้วผมแถมเต่าหนึ่งตัว นะ สององค์สามพันนะครับแล้วผมแถมเต่าอีกหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะสองอ่ะ ใครไวใครได้เลยนะครับสององค์สามพันแถมเต่าหนึ่งตัวนะฮะ แต่ละองค์เนี่ยผมเปิดปกติผมเปิดองค์หนึ่งสามพันสี่พันห้าพันอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี โดยเฉพาะนี่หลวงพ่อเดิมเนี่ย <laughs> เปิดวันนั้นไปเท่าไหร่ห้าพันหรือหกพันนะครับ มี เอฟ ซี มาต่อ เท่าไหร่สองพันห้า สามพันผมไม่ขายนะแข็งนะ อยากจะได้ สักสามพันห้านะครับเนี่ยอยากได้สามพันห้านะครับผมพอซื้อมาเนี่ยทุนจำได้เลยว่า สามพัน นะฮะวันนี้เอามาขายแบบ ผสมปนเปกันไปนะฮะเอา สองพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ สองพัน สององค์ สามพัน อ่า สององค์ สามพัน แล้วก็แถมเต่าอีกหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย แพะ เนี่ยนะฮะก็ต้องตียุคลูกศิษย์อะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โหเนี่ยซื้อมา แพงสุดๆนานแล้วนะเนี่ยผมลงผมก็เคยเอามารวมฮิตติดมือหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่โดนราคานะฮะ <laughs> เวลาผมไปเจอแบบนี้นะตามตามสนามนะเปิดกันนะ เอฟ ซี สามพัน ห้าพัน นะเวลาผมเจอแบบอย่างเงี้ยนะผมก็ยังแปลกใจผมทำไมขายไม่ได้นะซื้อมาแล้วติดมือนานเลยแพะตัวนี้นะครับผมซื้อมาติดมือนานนะฮะซื้อมาน่าจะโอ้โหสามพันกว่ามั้งเนี่ยลืมไปแล้วนะลืมทุนแล้วนะครับผม เนี่ยผ้ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับผมโอ้โหก่อนฮอตนะฮะ ก่อนฮอตเลยนะครับเนี่ยนะฮะ วันนี้เอาองค์ละ สองพัน ส่วนใหญ่ก็น่าจะดูกันไปหมดเกือบทุกองค์แล้วมั้งครับเนี่ย องค์ละ สองพัน สององค์ สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะองค์ละ สองพัน สามพัน นะครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับพิมพ์นิยมเนี่ย มี เอฟ ซี ทักมา บอกเป็นกรุเจดีนะครับอ่า เจดีก็แล้วแต่นะแล้วแต่เอ่อ เอ่อ เอฟ ซี นะฮะแล้วแต่ข้อมูลของแต่ละคนนะฮะผมก็ ไม่เถียงหรอกครับผมนะฮะแต่ผมดูเก่าดูชอบดูดีดูแท้ผมซื้อมานะครับดูเก่าดูชอบดูดีดูแท้ผมซื้อมานะครับพิมพ์นิยมนะฮะเนี่ยวันนี้องค์ละ สองพัน นะ เลือกไปได้เลยคือสององค์ สามพัน นะครับสององค์ สามพัน แล้วก็แถมเต่าหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ หลวงปู่ศุข ฝาแฝดนะพิมพ์คู่นะครับนี่ โอ้ผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆนะ ขายไปแล้วราคานี้หาซื้อไม่ได้นะผมบอกตรงเลยนะครับ ขายไปแล้วหาซื้อไม่ได้นี่ครับมีจานด้วยนะครับเนื้อออกแบบ ทองแดงออกสำริดเลยนะครับผมผมอาจจะให้ดูกันแบบไม่นานนะครับแป๊บเดียวเพราะว่า เอ่อส่วนใหญ่ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเนี้ยคือลงคลิปหมดแล้วนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่ไม่เคยขายราคานี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์ละ สองพัน สององค์ สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนี่ยไม่เขนนะครับจอกไม่เขนนะฮะ อย่างแต่ก่อนนี้ยังไม่มีมีก็ต้อง สี่พัน ห้าพัน แหละนะครับสภาพนี้นะฮะซื้อมาเกินนะครับ มันเหงาเหงานะครับ เอฟ ซี เนื่องจากไม่มีพระใหม่นะครับ และผมก็ไม่อยากหยุดนะครับ พอหยุดไปเนี่ย เอฟ ซี บ่นกันเยอะนะครับ เอฟ ซี บ่นกันเยอะนะฮะ แต่ว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์คงต้องหยุดขอตัวหยุดนะครับ เอฟ ซี นะครับ หยุดหนึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะไปพบกันวันจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เตานะฮะมีคำว่าจุกุเจดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ย แต่บางบางรายการผมอาจจะเคยขายต่ำกว่า สองพัน ก็ได้นะ อันนี้ผมออกตัวก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้คือการแบบรวมๆไง รวมๆนะครับ รวมๆแล้วแต่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ เพราะ เอฟ ซี ที่เป็นเอ่อ ใหม่ๆหลายๆท่านนะครับผมเนี่ย ซื้อโหน้องจากเชียงใหม่มาอย่างแพงเลยนะ พิมพ์ขี้ตาสามชายหรือว่าพิมพ์อาจารย์ฟุ้งพิมพ์เล็กเนี่ย นะครับเนี่ยแท้ดูง่ายๆนะครับแท้ดูง่ายๆเลยนะครับ องค์ละ สองพัน สององค์ สามพัน นะครับนี่ นี่นะครับ ให้ดูกันแป๊บเดียวเนาะ เอฟ ซี นะครับ เปิดหัวผมก็อาจจะพูดนานหน่อยนะครับเพราะว่าก็อาจอยากจะพูดคุยบ้างนะครับบางคนอยากจะดูแต่พักอาจจะรำคาญนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมก็นั่นแหละฮะอยากจะแบบคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างนะตามสไตล์นะครับ พิมพ์นิยมเล็กนะครับหนักหนึ่งบาทนะครับเนี่ย สภาพนี้ยังต่ำไม่เคยขายต่ำกว่า สามพัน สี่พัน สักทีหนึ่งนะครับผม สวยๆวิ่งๆแชมป์ๆเนี่ยเคยขายทะลุหมื่นมาแล้วนะครับ เคยขายทะลุหมื่นมาแล้วนะครับนี่ วันนี้เอาองค์ละ สองพัน สอง สององค์ สามพัน นะครับผมหลายองค์มากที่บอกได้เลยว่าขาดทุนนะครับขาดเยอะเลยแหละบางองค์ผมซื้อมา สามพัน กว่า นะครับ สามพัน กว่า เพราะว่าเราคิดว่าเออเราน่าจะขายได้ สี่พัน ห้าพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะพอเดิมวันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคยลงหรือยังนะครับอันนี้ ที่ว่าลงไป คลิปก่อนๆคือขายหมดแล้วนะครับอันนี้นะผมไปค้นเจอนะผมจำไม่ได้ว่าอาจจะเป็นตกค้างหรือว่าหลุดจองหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับผมเนี่ยผิวภายเงินนะฮะหนองหลวงนะฮะพิมพ์ฐานสูงนะครับ นะครับเนี่ยสภาพก็ตามเนี่ย ตามรูปเลยนะครับพิจารณาตามรูปตามชอบได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ย นะฮะ ผิวภายเงินทั้งองค์นะครับเนี่ย องค์ละ สองพัน บาทสององค์ สามพัน นะครับแล้วก็แถม พญาเต่าเรือนตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมนะฮะ เนี่ยปิดตานี่ก็มาถามกันเนี่ยผมเพิ่งก็เปิดไปเนี่ยผมเปิดราคาไป สามพันห้าร้อย นะครับเนี่ย บอกกำลังพิจารณาอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยผมลดให้แล้วนะเอา สองพัน นะครับสององค์ สามพัน นะครับผมนี่ นะครับ สบายสบายนะครับผมดูก็ชอบค่อยว่ากันนะครับขออนุญาตแบบขายจบเลยนะครับ เอฟ ซี นะไม่อยากจะมามีปัญหาอะไรกันภายหลังดูที่ชอบซื้อที่ใช่ นะครับช่วงหลังวงการพระมีดราม่ากันเยอะนะครับ ผมขอแบบนะ ท่านดูไม่เป็นก่อนจะซื้อท่านเอาไปแห่นะเอาไปแห่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ว่าเลยนะครับอพอดูตกลงซื้อใช่โอเคเอาให้ชัวร์ก่อนดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับผมซื้อมาพระผมบอกตรงว่าผมดูแท้ดูดีทุกองค์อ่าผมดูแท้ดูดีทุกองค์เนี่ย แต่ถ้า เอฟ ซี ดูแท้ดูชอบเหมือนผมนะฮะ เอฟ ซี ก็ ปิดไปนะครับชอบก็ว่ากันไปนะครับผมดูยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับยังไม่ชอบไม่เป็นไรหลังมีจานด้วยนะครับผม ไม่รู้หลวงพ่ออะไรก็ต้องตีหลวงปู่ศุขแหละนะครับพิมพ์ชาวบ้านหรือเปล่า <laughs> แบบ นึกอะไรไม่ออกบอกชาวบ้านเลยนะฮะชาวบ้านบอกแสบเอ้ยเดือดร้อนชาวบ้านอีกแล้วลูกเดือดร้อนอีกแล้วนะชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านเขาไม่ได้ทำหรอก <laughs> อ่ะ ถัดมานะฮะ อาจจะชาวเรือนะฮะอันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าเคยลงหรือยัง นะ เนี่ยเบอร์เบอร์ไปแล้วนะอาจจะลงไปแล้วก็ได้นะครับผมเนี่ย ซื้อมาเกินนะซื้อมาเกิน นะเพราะว่าเคยขายได้สี่ห้าพันนะซื้อมาเกิน สองพัน อยู่แล้วนะครับเนี่ยซื้อมาเกิน สองพัน อยู่แล้วนะครับกะลาแกะนะครับก็ต้องตี สายลูกศิษย์หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อปิ่นอะไรอย่างนี้ป่ะนะฮะ เนี่ย อันไหน ที่ผมซื้อมาแล้วติดมือขายไม่ออกผมก็ จำไว้เลยนะฮะจำไว้เป็นบทเรียนว่าเอออย่างเงี้ย แพงไป ขายไม่ออกนะลูกค้าคือ แต่ถามทุกองค์ทุกรายการแต่ราคาไม่โดนเนี่ยแค่นั้นเองนะครับ เอฟ ซี เนี่ยหลวงปู่ศุขสำริดนะเนื้อเขาจะเรียกอะไรดีสำริดเงินหรือเปล่าอย่างนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับสำริดเงินหรือเปล่า นี่นะฮะดูเนี่ย การคล้องใช้การอะไรนะมีห่วงสึกกินตัวด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ สององค์สามพันไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ ห้วยเขนนะฮะแต่อย่างอื่นไม่ได้แล้วกับห้วยเขนโอ้โหนี่ <laughs> สามพันแน่นอนอะซื้อมาองค์เนี้ยเนี่ย นะ ไม่รู้ว่าเคยเอาไปนานหรือยังนะแต่เหมือนกับว่า คือเหมือนพระเนี่ยจะแท้ดูง่ายแต่ แท้ดูง่ายแต่ลูกค้าแบบไม่แน่ใจ เอฟ ซี บอกไม่เหมือนดูเหมือนอาจารย์แจ๊ะไปโน่นนะผมบอกไม่ใช่หรอกครับเนี่ยพิมพ์นี้นะผมตีลงให้เขียนอย่างเดียวเลยนะครับผม นะ เอามา เรียกว่า แบบสนุกสนานนะครับ เอฟ ซี นะคลิปนี้แบบไม่ต้องเครียดขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาคลิปมาลงให้ เอฟ ซี แบบ แก้เหงานะครับแก้เหงาจะได้แบบ มีคลิปดูทุกคืนนะแต่พรุ่งนี้ผมอาจจะขอตัวนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เพราะว่าพระอาจจะซ้ำๆกันเยอะบ่อยๆเนี่ยผมก็ผมก็เขิน นะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่มีพระใหม่นะครับผมยอมรับเลยนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับที่ผมเคยลงที่ผมเปิดองค์ละ เจ็ดพัน แปดพัน นั่นแหละนะพอซื้อมาแพงจริงนะฮะซื้อมาแพงจริงครับแต่ว่าอันนี้ขาดทุนยับนะจุดนี้นะครับผม เพราะว่าลูกค้าในสาย เราเนี่ยมีกันไม่นั่นนะฮะ นะครับ ไม่ค่อยเล่นกันหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับผมเด็ดหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยวันนี้เอาโลโลไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะรวมฮิตติดมือนะฮะ องค์ละ สองพัน สององค์ สามพัน นะฮะนี่อันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าสองสีด้วย two-tone นะฮะเนื้อขาวเนื้ออมส้มเขาเรียกว่าเนื้ออะไร ก้นครกเนี่ยเนื้อหลวงพ่อกวยนะครับผม เนื้อก้นครกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะ วันนี้ลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะรวมฮิตติดมือขาดทุนเรียกว่าทุกรายการ นะครับทุกรายการนะครับ ขาดทุนทุกรายการนะครับ หมดหรือยังนะฮะน่าจะหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็แทบไม่มีอะไรใหม่หรอกนะแต่ก็เอามา นั่นกันเพลินๆนะครับเอามานั่นกันเพลินๆนะครับ โดยที่ องค์ละ สองพัน สององค์ สามพัน นะครับแถมเต่าหนึ่งตัว นะครับแถมเต่าหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี นะฮะรีบๆกันเลยนะครับรีบๆกันเลยทักๆกันมาได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือว่า add ไลน์ที่ใต้ใต้ลิงก์ที่คลิปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม add ไลน์มาเบอร์นั้นนะครับจะคุยง่ายนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านนะครับผม สวัสดีครับ